สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่น้องนะคะ ทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมประวัติความเป็นมานะคะ แห่งวัดรางหมันแห่งนี้ หรือวัด
ประชาราษฎร์บำรุงครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับวัดประชาราษฎร์บำรุงนั้นอยู่หมู่ห้าตำบลรางพิกุลอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ
ค่ะ
ครับก็
ค่ะ
ที่จริงแล้วก่อตั้งมานานอย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อคลิปเมื่อสักครู่นี้แต่การก่อสร้างบูรณะใหม่จากท่านเจ้าวาดคือศิษย์เอกหลวงปู่ท่านพระธิการสมศักดิ์อินโทเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สร้างมาได้สิบกว่าปีนะสิบกว่าปีแล้วที่ที่สร้าง ทั้ง วิหารอายุยืน ที่สองหลังสองหลังที่เป็นคล้ายๆเป็นหลังใหญ่เนี่ย
อืม ค่ะ
มูลค่าการก่อสร้างสี่ร้อยกว่าล้านแล้วยังสร้างพระมหาธาตุเจดีย์สี่กำแพงแสน
โอ้โห
สูงหนึ่งร้อยสิบเก้าเมตร
โอ้โห
นะถ้าเป็นถ้าคิดเป็นชั้นชั้นละสองวาก็
ค่ะ
ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ชั้น
ค่ะ
ของตึก
ค่ะ
นะครับค่าก่อสร้างประมาณแปดร้อยกว่าล้าน
โอ้โหต้องใช้งบประมาณอีกนะคะตอนนี้บูรณะไปถึงเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คงประมาณ
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะเพราะ
อ๋อ
ถ้าถ้าความสูงเป็นยังเป็นตอหม้ออยู่
ค่ะ
ใช้เครนสูงใหญ่ ยังยังทำเป็นตอหม้อเพราะจะ
อ๋อ
อาจจะเป็นเป็นรูปเจดีย์เป็นรูประฆังคว่ำก็ได้
นะคะ
นะสวยงดงาม
อ๋อตอนนี้นะคะต้องใช้งบประมาณอีกนะคะในการก่อสร้างนะคะขอให้พี่น้องสายบุญทุกๆท่านนะคะ
หมดแล้ว
ได้มาทำบุญร่วมกันนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับเอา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 ตรงนี้
อ่าได้นะคะขอบคุณนะคะ
ครับครับครับ
<laughs>